สวัสดีครับผมอนุชาลุงเจ้านะครับวันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์สามตันยี่ห้อโคมาสุรุ่น พี ซี สามสิบแปด นะครับตัวนี้หมายเลข lot number โอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปรับชมพร้อมกันเลยไปกันเลย เอานะครับสำหรับสินค้าของเรารายการนี้ครับก็ถือว่าปิดการขายเป็นทางการเรียบร้อยนะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดพะเยานะครับที่มาอุดหนุนเราในครั้งนี้ลูกค้านะครับได้ติดต่อสอบถามมานะครับในลักษณะเบอร์โทรนะครับสื่อสารกันมาแล้วก็รวมไปถึงคือคุยกันในไลน์นะครับและสื่อออนไลน์ต่างๆนะลูกค้าเนี่ยคือติดตามผมมาเป็น เอฟ ซี ผมมาอ่าไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับคือลูกค้าเนี่ยได้เห็นสินค้านะครับที่ผมขายไปดูจากผลงานดูจากรายละเอียดนะครับซึ่งลูกค้าเองมั่นใจในฝีมือร้านเรานะครับคือลูกค้าไม่ลงมาดูรถนะครับก็โอนจองมานะครับในจำนวนเงิน สองหมื่น บาทนะครับซึ่งตัวนี้จบในราคา สี่แสนกว่าบาทนะครับเราก็จะมีทำสีเช็คระบบนะครับเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายของเหลวตัวนี้คือลูกค้าไม่ต้องการให้เปลี่ยนแท็กเหล็กลูกค้าต้องการไว้ลักษณะแบบแท็กยางธรรมดาไปไม่ต้องเป็นเหล็กไม่ต้องเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณาอีกทีหนึ่งเพราะยางเนี่ยผมบอกเลยครับถ้าเปรียบเทียบของใหม่ของใหม่เนี่ยแท็กยางย่อมแพงกว่าเหล็ก นะครับแท็กยางมีมูลค่ามากอาจจะเหมาะสมสำหรับงานพวกงานใช้บนท้องถนนงานหน่วยงานราชการต่างๆคุยกับผมนะครับปรึกษามาก็คือต้องการรถใช้งานทั้งส่วนตัวแล้วก็คือเอารถเนี่ยเอาไปใช้งานเกี่ยวกับพวกงานรับจ้างด้วยนะครับให้แนะนำให้หน่อยระหว่างรุ่นเจ็ดกับรุ่นแปดแต่รุ่นเจ็ดผมไม่มีของนะครับลูกค้าขี้เกียจรอนะครับลูกค้าก็เลยว่าพี่มีรุ่นแปดไหมล่ะ จังหวะว่ามีพอดีลงมาจากรอบชุดที่แล้วช่วงเดือนเมษายนตัวนี้เป็นรถค้ำสต็อกนานแล้วนะครับเป็นสามสิบรุ่นแปดลูกค้าเห็นปั๊บลูกค้าก็เลยล็อกและจองทันทีนะครับก็เลยตกลงซื้อขายกันเหมือนทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีเช็คระบบเก็บรายละเอียดครบถ้วนพร้อมส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทาง นะครับแล้วก็จะมีแถมมุงกีนะครับขูดท่อประปาหนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์อารมณ์อะไรต่างๆนะครับที่แถมให้ลูกค้านะครับก็คือลูกค้าขอมานะครับเพราะเนื่องจากว่าที่เอามุ้งกีเนี่ยเพื่อไปถัวเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนแท็กปกติคือผมจะเปลี่ยนแท็กเหล็กให้อะไรให้นะตอนนี้คือลูกค้าต้องการเป็นแท็กยาง อ่านะครับอันนี้อันนี้ก็เราก็ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวนี้ได้นะครับ สำหรับสินค้าของผมนะครับที่เข้ามานะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้อาจจะเป็นลามไปยันต้นเดือนมิถุนายนเดี๋ยวจะมีชุดใหม่ของผมเข้ามานะครับเป็นทั้งหมดห้ากัน นะครับจะมีรุ่นไหนยี่ห้อไหนคือผมก็เคยบอกไปคลิปมันก่อนแล้วจะเป็นโคมาสุดทั้งหมดเลยยี่สิบแปด ยู ยู นะครับขีดหนึ่งแล้วก็ยี่สิบห้าขีดเจ็ดนะครับแล้วก็รวมไปถึงเป็นพวกสี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง สี่สิบ เอฟ อาร์ หนึ่ง แล้วก็สี่สิบ เอ็ม อาร์ สาม นะครับมีตู้อะไรอย่างงี้ครับหน้าถ้าผมมีโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะจับรถไซส์สามสิบมาบ้างนะครับสามสิบผมจะพยายามแล้วถามว่าสินค้ามีไหมที่รามูลมีแต่มันแพงนะครับผมรู้สึกว่าจับมาเนี่ยผมเดือดร้อนเรื่องเรื่องต้นทุนเรื่องกำไรแน่นอนนะครับมีผลกระทบแน่เพราะว่าคือมันแพงกว่าทุกๆทีเนี่ยหลายหมื่นซึ่งคือถ้ามันแพงกว่ากันหมื่นสองหมื่นคือผมไม่ว่าอะไรแต่นี่มันเกินมันเกินมันเกินคำบรรยายเลยนะครับมันแพงสูงมากสามสิบ สามสิบช่วงนี้ผมรู้สึกว่ายอดขายดีมากมันทำให้ทุกที่เนี่ยคือสินค้าขาดตลาดเหมือนกันก็เกิดการว่าคือแข่งขันกันรามูลสูง นะครับเดี๋ยวชุดหน้านะครับล็อกใหม่ถ้าช่วงเดือนมิถุนายนถ้ามีสินค้าเข้าใหม่เดี๋ยวผมจะรีบรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานุเตอร์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดแชร์กด subscribe แล้วก็รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานุเตอร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ